สนับสนุนโดย บริษัท TPI จำกัดมหาชน บริษัทบางจากปิโตรเลียมจำกัดมหาชน เครื่องกรองน้ำ มาซูมา ธนาคารออมสิน
ธรรมะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการมหัศจรรย์แห่งปัญญานะคะดิฉันไข่มุกชุติมาดุรงเดชเป็นผู้ดำเนินรายการค่ะคุณผู้ชมคะในช่วงปัญญาสร้างสุขในวันนี้นะคะจะเป็นเทปที่ต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะเรื่องการสนทนาเรื่องสี่สังเวชนียสถานค่ะที่กำลังสนุกและมันมากเลยนะคะถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วงปัญญาสร้างสุขในวันนี้เราจะมาสนทนาธรรมกันเรื่องประสบการณ์และความประทับใจของพระอาจารย์ทั้งสองท่านที่ประเทศอินเดียถ้าพร้อมแล้วเรามาสนทนาธรรมกันต่อเลยค่ะนมัสการเจ้าค่ะ
คือเป้าหมายของพระอาจารย์เนี่ยที่พูดเนี่ยขอพูดในนามพระธรรมทูตสาธารณอินเดียทุกวัดก็ได้
เจ้าค่ะ
ซึ่งสี่สังเวชนียสถานในอินเดียเนปาลเรามีวัดที่ ประกาศว่าเป็นวัดแล้วเนี่ยประมาณ36แห่ง
เจ้าค่ะ
ทั้งอินเดียและเนปาลนะฮะแต่วัดใหญ่ๆก็มีประมาณสัก10แห่งที่สร้างเสร็จแล้วแต่ที่กำลังก่อสร้างกำลังดำเนินการอยู่ก็ประมาณ20กว่าแห่งถ้าในประเทศไทยเนี่ยอยากจะให้พุทธศาสนิกชนเข้าใจความหมายก่อน
เจ้าค่ะ
ค่อยทำบุญพระอาจารย์ไม่ใช่
อืม อืม
จะบอกบุญบอกบุญเพื่อให้คนมาทำบุญเท่านั้น พระอาจารย์เคยคืนเงินคนที่ทำบุญมาแล้วนะ ถ้าศรัทธาไม่จริงก็ไม่ต้องเลยรอให้มีศรัทธาเมื่อไหร่ก็มาทำ
อืม
ขนาดนั้นนะ อันนี้ค่อยคุยกันในรายละเอียด
เจ้าค่ะ
ดังนั้นเป็นพระไทยรูปแรกที่กล้าคืนเงินโยมทำบุญมาแล้วคืนไป
เจ้าค่ะ
แต่ทุกวันนี้คนที่ถูกคืนเงินไปแล้วเห็นหน้าพระอาจารย์นบมือและนั่งร้องไห้ เพราะตอนนั้นอาจารย์ อายุ ละอ่อนไม่มั่นใจโอ้รูปร่างหน้าตาก็ดีเรียนจบปริญญาเอกด้วยแล้วจะอยู่หรือเปล่าเนี่ย
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
จะถูกผู้หญิงหลอกไปเมื่อไหร่ก็ไม่รู้โอ้โหพอได้ยินอย่างนี้ใจมันขึ้นเลย
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ แต่แค่ฟังพระอาจารย์เล่าเรื่องอานิสงส์ก็มีศรัทธามากๆเลยนะเจ้าค่ะ
ในที่สุดก็คือว่า พระอาจารย์ ก็ใช้ความอดทน
เจ้าค่ะ
อย่างเดียวเลยอดทนอย่างเดียวชนะทุกอย่างเพราะที่ราชคฤห์ที่พระพุทธองค์ทรงตรัสก็คือขันติปรมังตโปตีติขาความอดทนเป็นตบะอย่างยิ่ง
อืม
จะ ไปให้ถึงพระนิพพานเนี่ย ไม่ว่าจะ step ไหนก็ตามถ้าขาดความอดทนเสียแล้วเนี่ย ไม่ประสบความสำเร็จ ดังนั้นก็เลยยึดหลักตัวนี้ขึ้นมา
เจ้าค่ะ
ดังนั้นวันนี้เนี่ยอยากจะคุยให้เยอะแต่เวลามีจำกัดแต่อย่างไรก็ตามต้องกราบขอบพระคุณ
เจ้าค่ะ
ท่านเจ้าคุณอาจารย์พระราชญาณกวีซึ่งเป็นเจ้าของรายการแล้วคุณโยมแล้วก็ฝ่ายอุปถัมภ์ทุกหน่วยนะทุกหน่วยที่ให้เกียรติมาพูดในรายการ มหัศจรรย์แห่งปัญญาเนี่ยเพื่อที่จะได้ทราบ ในสารบบว่า ยังมีพระ ไทยที่หลงทางไปยุคกรุงราชคฤห์
เจ้าค่ะ
อาจจะเป็นพระที่ถูกลืมแล้วก็ได้แต่อย่างไรก็ตามพระอาจารย์อยากจะกล่าวตรงนี้ว่าตราบใดที่กรุงราชคฤห์ยังอยู่ปัญจคีรีนครยังอยู่ตราบนั้นพุทธศาสนายังอยู่
ที่ เจ้าค่ะ
ไม่ต้องไปห่วงไม่ต้องไปกังวลว่าพุทธศาสนาจะหายไปจากประเทศไทยหรือหายไปจากโลก
อืม
เพราะอะไรเพราะพระพุทธองค์ผู้ทรงเต็มเปี่ยมไปด้วยอนาคตังสยา ที่พระองค์เสด็จไปประทับที่กรุงราชคฤห์เพราะมีภูเขาทั้งหมด5ลูก
เจ้าค่ะ
ไปประทับรอยพระบาทไว้มีภูเขาคิชกูฏอยู่ตรงนั้น แล้วก็มีการทำปฐมสังคายนาครั้งแรกที่นั้นแล้วเนี่ย
โหฟังแล้ว โหศักดิ์สิทธิ์มาก
ตราบใดที่ชาวพุทธไม่ลืมที่มาของตนเองตราบนั้นยังอยู่รวมถึงประเทศไทยนี้ด้วย
เจ้าค่ะโหฟังแล้วอยากไปอินเดียทันทีเลยเจ้าค่ะ เราอยากจะเรียนถามพระอาจารย์มหาบุญสนองบ้างเจ้าค่ะเขาถึงแรงบันดาลใจที่ไปอยู่ที่อินเดียไปเป็นมาได้ยังไงเจ้าค่ะ
สำหรับพระอาจารย์ <coughs> เรามาศึกษาในประเทศไทยแล้วนะ เรามาสงสัยว่า เอ๊ะทำไมคนถึงบรรลุธรรมได้ง่ายบางคนก็บรรลุธรรมได้ยาก
อืม
พระองคุลิมาเนี่ยฆ่าคนตั้งหลายร้อยคนเนี่ยทำไมอยู่ๆถึงบรรลุเป็นพระอรหันต์ได้
เจ้าค่ะ
แล้วก็โจรบางพวกนี่ออกจากไปเดินทางจะไปปล้นน่ะ3 เดือนกลับมาเป็นพระอรหันต์อย่างนี้ พระอาจารย์ก็เอ๊ะ มันมีจริงๆเดี๋ยวในโลกนี้
แสดงว่าคนบาปอย่างหนูก็ไปแล้วจะได้บุญ
เจริญพรคุณโยมทีนี้ก็ไปแล้วก็ไปศึกษาดูโอ้ อย่างที่พระอาจารย์ดร.พระมหาวิเชียรท่านว่านะครับถ้าไปอินเดียเนี่ยอารมณ์อาหารอากาศอันดับหนึ่งเลย
อืมเจ้าค่ะ
เรา อยู่บ้านเรานะอยากจะกินร้อนได้กินร้อนอยากกินเย็นได้กินเย็น
เจ้าค่ะ
แต่ที่อินเดียอยากจะกินร้อนมันได้กินเย็น
อื
อยากจะกินเย็นมันได้กินร้อนอยากจะกินทั้งสองอย่างไม่ได้กินอะไรเลยทีนี้ก็โอ้โหมันถึงธรรมอยู่
ม
มันถึงหูถึงตาถึงกายถึงใจมันถึงธรรมจริงๆที่ประเทศอินเดียแต่จะถึงธรรมได้ที่ญาติโยมที่เดินทางไปประเทศอินเดียนั้น หลักธรรมข้อแรกที่ควรปฏิบัติเลยก็คือสัมมาทิฏฐิ ในภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า world view เปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนโลกทัศน์
อืม
ถ้าเราไม่เปลี่ยนมุมมองไม่เปลี่ยนโลกทัศน์เราทนเรื่องอารมณ์อาหารอากาศไม่ได้เลย
พระอาจารย์บุญมหาบุญสนองได้เปลี่ยนโลกทัศน์ยังไงบ้างเจ้าคะหรือว่าได้ธรรมะที่เป็นประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนิกชนยังไงบ้างเจ้าคะตั้งแต่แบบอยู่ประเทศไทยแล้วไปอินเดียเจ้าค่ะ
เยอะเลยจะมาฝากญาติโยมวันนี้
อย่าง เจ้าค่ะ
อย่างที่หนึ่งสมมติว่าโลกทัศน์ของเรานะ เอาให้เข้าใจง่ายๆว่าถ้าเรามองหมูหมากาไก่วัวควายช้างม้าเนี่ย เป็นอาหาร เราจะประพฤติปฏิบัติกับสัตว์พวกนี้อีกแบบหนึ่งทันทีใช่ไหม
อ๋อ
แต่ถ้าหากว่าเรามอง ช้างม้าวัวควายหมูหมาเป็ดไก่เนี่ยเป็นสัตว์ร่วมโลกเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ย
อืม
ความประพฤติเราเปลี่ยน เรามองเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเนี่ยเป็นศัตรูคู่แข่งทางธุรกิจ
เจ้าค่ะ
พฤติกรรมเราอีกอย่างหนึ่ง
เจ้าค่ะ
แต่ถ้ามองว่า คนพวกนี้นี่แหละที่เป็นเพื่อนร่วมโลกให้เราผลักดันให้เรา เราอย่าหยุดถ้าเราหยุดเขาตามเราทัน
อื
เราต้องมองเขาเหมือนกับคนวิ่งแข่งกัน
ม
เป็นนักกีฬา
อืม
ถ้านักกีฬาเนี่ยก็คือว่า
มีสัมพันธไมตรีที่ด
มีสัมพันธไมตรีต่อกันก็คือแข่งกันเพื่อไปชัยชนะไม่ใช่ศัตรูใช่ไหม
ี ไม่ใช่ศัตรูนะคะอืมเจ้าค่ะ
ทีนี้เราไปประเทศอินเดียก็แบบเดียวกันเลยพระพุทธเจ้าถึงบอกว่า
อ๋อ
สัมมาทิฏฐิสำคัญเรามองคนอินเดียมองอาหารอินเดียที่มันมีแต่เครื่องเทศ กินไม่ได้ แล้วมีวิธีไหน พระพุทธเจ้าก็เคยออกจากพระราชวังมาใช่ไหมอาหารในวังมีแต่ของดีๆแล้วมาบิณฑบาตเนี่ย พระพุทธองค์เนี่ยแก้ปัญหาด้วยวิธีไหน มันต้องมีวิธีแก้เพราะพระองค์ก็ฉันไม่ได้เหมือนกันใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะเราไปอยู่ที่นั่น
อืม
เราก็เข้าระบบว่าเอ๊ะถ้าอย่างนี้แล้วเนี่ย ถ้าคนไทยเรามาประเทศอินเดียล่ะขนาดว่าเราเป็นคนพระหนุ่มๆเนี่ยแล้วไปอยู่เรายังลำบากเรื่องอารมณ์อาหารอากาศ
อ๋อ
ถ้าคนไทยคนเฒ่าคนแก่ที่เป็นโรคประจำตัวบ้างอะไรบ้างแล้วจะไปกินอาหารอินเดียได้ไหม
เจ้าค่ะ
เป็นไปไม่ได้เลย
อืม
โลกธาตุของพระอาจารย์สร้างวัดเท่านั้น
อ๋อ สร้างเพื่อเป็น สมบัติของพระพุทธศาสนา
พระพุทธศาสนาด้วยแล้วก็ดูแล ศรัทธาญาติโยมที่มาจากทั่วโลกืที่อาหารไม่เหมือนอินเดียอารมณ์ไม่เหมือนอินเดียอากาศไม่เหมือนอินเดียพึ่งพาอาศัยวัดวาอารามมองเห็นวัดไทยเหมือนกับมองเห็นสวรรค์
อ ม เจ้าค่ะ เจ้าค่ะอยากให้พระอาจารย์เล่าถึงวัดที่พระอาจารย์จำวัดอยู่อะค่ะว่าในสถานที่ที่แคว้นนั้นเนี่ยมีความสำคัญอย่างไรต่อพระพุทธศาสนาบ้างเจ้าค่ะ
โอ้สถานที่ที่พระอาจารย์สร้างเนาะ เรียกว่าวัดไทยลัทธิวันมหาวิหาร
เจ้าค่ะ
เป็นสถานที่สำคัญ ที่สุด อีกแห่งหนึ่งในการเผยแผ่พุทธศาสนาของพระพุทธเจ้า วัดไทยลัทธิวันมหาวิหารเนี่ย เป็นวัดที่ ตั้งชื่อตามสถานที่เมื่อก่อนก็คือเป็นป่าตาลต้นตาล และเป็นสถานที่
ใคร ใครเป็นคนสนับสนุนให้ตั้งวัดนี้
สถานที่ตรงนี้ พระพุทธเจ้า ตรัสเทศนาพระธรรมเทศนาที่สำคัญก็คืออนุบุพพิกถา เริ่มต้นจากทานแล้วก็ศีลภาวนาแล้วก็ต่อไปเรื่อยๆแต่ว่าเรื่องทานนี่สำคัญมาก
อื ม
ถ้าพระพุทธเจ้า
อืม
ไม่ได้มาประกาศพระพุทธศาสนาณจุดนั้นพุทธศาสนาไม่ได้มีความเจริญรุ่งเรืองเลย
เจ้าค่ะ
เพราะเมืองนั้นเต็มไปด้วยเจ้าลัทธิ เจ้าลัทธิก็คือเขาเผยแผ่พุทธศาสนาเขาเผยแผ่ศาสนาอยู่แล้ว
เจ้าค่ะ
ในเมืองราชคฤห์เพราะนั้นพระพุทธเจ้าตรัสรู้เป็นองค์เสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นจะเผยแผ่ หลักธรรมให้ทั่วชมพูทวีปเนี่ยสถานที่ตรัสรู้เนี่ยอยู่ในป่า แต่ว่าเทศนานั้นอยู่ในเมือง
อืม
เมืองราชคฤห์นั้นเป็นเมืองเขาเรียกสมัยก่อนถ้าเป็นปัจจุบันเรียกว่า City of Light เมืองที่ไม่เคยหลับไหล
อื ม
กลางวันก็มีการทำมาค้าขายกลางคืนก็มีพวกฤาษีชีไพรนั่งสมาธิแล้วก็มีทุกสิ่งทุกอย่างในเมืองนั้นมีความเจริญรุ่งเรืองมากเพราะฉะนั้นความสำคัญก็คือเป็นสถานที่ที่พระพุทธเจ้านั้นเทศนาแล้วก็มีคนมาฟังธรรมมากที่สุดก็คือ 120,000 คน แล้วก็มีคนบรรลุธรรมทันที 110,000 คน อีก 10,000 คนนั้น ปฏิญาณตนเป็นอุบาสกอุบาสิกาเพราะฉะนั้นสถานที่ตรงนั้นที่มีความสำคัญก็คือเป็นสถานที่ที่พระพุทธเจ้าเทศนาสั่งสอนคนที่มีคนบรรลุธรรมมากที่สุด
ว้า
เท่าที่ปรากฏในพระไตรปิฎกก็คือ
ว
120,000 คน
อยากถามความรู้สึกพระอาจารย์สำหรับครั้งแรกที่ได้ไปเหยียบผืนแผ่นดินอินเดีย
เจริญพร
ที่เมื่อกี้พระอาจารย์วิเชียรบอกว่าปิติอย่างมากเนี่ยพระอาจารย์มหาบุญสนองเหมือนกันไหมเจ้าค่ะ
สำหรับพระอาจารย์ เหยียบแผ่นดินอินเดียครั้งแรกประมาณสัก10 นาทีอยากจะกลับบ้าน ไม่รู้ว่าหลงมาเมืองอะไรเนาะนี่เราไม่เคยเจอไม่เคยเห็นแล้วก็ไปกับพระอาจารย์ดร.พระมาวิเชียรนี่แหละ ท่านบอกว่าผมอยู่นี่10 กว่าปีนะแล้วก็มองท่านเอาอยู่ได้ยังไงพระอาจารย์มันอย่างนี้เมื่อก่อนสนามบินกากาตามันไม่เป็นแบบนี้
ขันติสุดยอด
พอกลับไปอยู่กับท่าน3 เดือนนะพอกลับถึงสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยเรารอดตายแล้วทีนี้ <laughs> ไม่กลับไปอีก แต่ว่าเมืองอินเดียมันเป็นเมืองที่พระพุทธเจ้าท่านเกิดน่ะพอเรามานั่งทบทวนดูเอ้า มันอยู่ที่ใจเรานี่แหละ
อืม
ถ้าเราอยากจะทำอะไรให้มันเปลี่ยนแปลงมากกว่านี้เราอยู่ประเทศไทย เราก็คงไม่มีโอกาสเพราะว่าเรื่องของประเทศอินเดียนั้น พระพุทธเจ้านั้นตรัสสอนธรรมะข้อแรกเลยที่ป่าอิสิปตนะมฤคทายวันก็คือไตรลักษณ์
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
อนิจจังทุกขังอนัตตาอนิจจังก็คือ
เจ้าค่ะ
ไม่แน่ ไม่นิ่งไม่นาน
เจ้าค่ะ อืม
ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น แวบเดียวคือมันใจของเรานั่นเองแต่ถ้าหากว่าเรามองเข้าไปลึกซึ้งแล้วตรงนี้แหละคือสถานที่ปฏิบัติธรรมสถานที่ที่เราจะสร้างประโยชน์ให้พุทธศาสนา
เจ้าค่ะ
ก็เลยตัดสินใจไปเรียนแล้วก็สร้างวัด พอไปสร้างประโยชน์จริงๆแต่ไปสังเกตดูการเผยแผ่ศาสนาของศาสนาฮินดูเขา ทำอย่างไรคนถึง 1,250 ล้านคน ถึงมั่นคงในศาสนาเขามากเหลือเกิน
อืม
ศึกษาดูแล้วเนี่ยเราจะเอาสิ่งที่เราได้ประโยชน์จากแดนพุทธภูมิแล้วมาเผยแผ่ในประเทศไทยหรือทั่วโลกนี้ได้อย่างไร
เจ้าค่ะ
ก็ไปดูแล้ว เรื่องของศาสนพิธีสำคัญมาอันดับหนึ่งเลย
เจ้าค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นสมุดดินสอเสื้อผ้านักเรียนกระเป๋านักเรียนทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องมีสัญลักษณ์ของเทพเจ้าศาสนาฮินดูอยู่ในนั้น
เจ้าค่ะ อื
ในดินสอก็มี
ม
เทพเจ้าในยางลบก็มีรูปเทพเจ้าเสื้อผ้าหน้าผมชุดสาหรีก็เป็นชุดที่พระนางอุมาเทวีใส่ อย่างเนี้ยพระอาจารย์ก็คิดว่าถ้าอย่างนั้นถ้าเราอยู่ใน
อืม
วัฏสงสารเนี่ยเราจะทำงานรับใช้พุทธศาสนาได้อย่างไรก็คือการสร้างวัดเป็นเบื้องต้นเป็นสถานที่ที่ฝึกศาสนาทายาทถ้าศาสนาทายาทแล้วไม่มีคุณภาพก็ไม่สามารถที่จะรักษาศาสนธรรมได้ไม่สามารถที่จะรักษาศาสนวัตถุที่เราสร้างไว้ได้ใช่ไหม
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ทีนี้ด้วยความรู้ความสามารถที่พระอาจารย์ทั้งสองรูปเนี่ยไปอยู่ที่ประเทศอินเดียก็เลยไปสร้างวัดไว้ต้อนรับญาติโยมเพื่อที่จะเป็นแหล่งพักแหล่งอาศัยเบื้องต้น
อืม
ในการที่ไปแล้ว เรื่องอารมณ์อาหารอากาศนั้น จะได้ไม่ไปปะทะมากเกินไป
เจ้าค่ะ
ทำให้จิตตกเหมือนพระอาจารย์ไปเหยียบอินเดียครั้งแรก5 นาทีอยากกลับ
คือตอนนี้ทุกคนไปก็สบายแล้ว
สบายแล้วเพราะว่ามีวัดไทยเจริญพร
มีทั้งความสบายแถมได้ธรรมะที่สูงขึ้นด้วยจากการที่ไปเหยียบพื้นแผ่นดินดั้งเดิมของพระพุทธศาสนาใช่ไหมเจ้าคะวันนี้กราบขอบพระคุณพระอาจารย์ทั้งสองท่านมากๆเลยนะเจ้าค่ะที่ให้ความรู้ว่าประเทศอินเดียหรือว่าสี่สังเวชเนี่ยมีความสำคัญต่อพวกเราอย่างไรบ้างนะคะคุณผู้ชมคะคุณผู้ชมสามารถสนับสนุนนะคะหรือร่วมทำบุญได้นะคะผ่านทางมูลนิธิศาสนาทายาทนะคะเพราะว่าเราเนี่ยก็จะมีพาน้องเนนใช่ไหมเจ้าคะไปศึกษาธรรมะที่นั่นแล้วก็จะมีถ้าญาติโยมอยากไปหาพระอาจารย์ทั้งสองที่นั่นด้วยได้ไหมเจ้าคะ
เจริญพรยินดีต้อนรับ24
ได้
ชั่วโมงเลย
ต้องไป
ด้วยนะคะต้องไปเลย
ต้องเรียกว่าถ้าเป็นชาวพุทธ 100% ต้องไป เพราะถ้าไปไม่ถึงราชคฤห์แสดงว่ายังเข้าไม่ถึงพุทธศาสนา
ให้พระอาจารย์ทิ้งท้ายด้วยเจ้าค่ะว่าทำไมต้องไปอินเดียเจ้าค่ะ
พอทิ้งท้ายนะ <coughs> คือพระพุทธเจ้านะได้ชักชวนให้เราว่าถ้าหากว่าพระองค์นั้นล่วงลับดับขันไปแล้วสิ่งที่เป็นองค์แทนของพระองค์นั้นก็คือพระธรรมพระวินัย แล้วถ้าหากว่ากุลบุตรธิดาใดมีความประสงค์ว่าอยากจะไปกราบไปไหว้พระพุทธเจ้านั้นพระธรรมวินัยเราก็รู้แล้วเนี่ยจะไปที่ไหน พระพุทธเจ้าตรัสไว้อย่างชัดเจนว่าสี่สังเวชนียสถานที่พระองค์นั้นได้ประสูติแล้วก็ตรัสรู้ แล้วก็แสดงธรรมคำแรกแล้วก็ปรินิพพานนั้นเป็นองค์แทนของพระศาสดาอีกสถานที่ที่กุลบุตรธิดาควรไปกราบไปไหว้เมื่อไปกราบไปไหว้แล้วก็จะระลึกนึกถึง คุณพระศรีรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ถ้าเปรียบเสมือนว่าบ้านทำไมเขาถึงสร้าง สองชั้น สองชั้นแล้วทำไมถึงสร้างบันไดบันไดแล้วทำไมถึงต้องมีราวบันได ราวบันไดนี่แหละก็คือสีสังเวชนียสถานถ้าใครไปเห็นแล้วไปกราบไปไหว้แล้วก็เกิดความไม่ประมาทในธรรมก็เหมือนกับว่าเราจับราวบันไดขึ้นชั้นสอง มันจะต้องมีสื่อเพราะฉะนั้นในแดนพุทธภูมินั้นสื่อให้เข้าหาธรรมได้ง่ายที่สุด
เจ้าค่ะ
หมู่ประเทศไทยเรามีความสะดวกสบายแล้วก็ไม่ค่อยเห็นทุกข์เท่าไหร่เห็นแต่มีความสุข
เจ้าค่ะ
ใช่ไหมแต่ที่นั่นแล้วมันจะมีทั้งสุขทั้งทุกข์สลับสับเปลี่ยนกันไปทุกวันเลย
ใช่เจ้าค่ะ ปรับทัศนคติเราเลยใช่ไหมเจ้าค่ะโอ้โห
ใช่เจริญพรอันนี้ก็คือที่ไปที่มาขอเจริญพร
คมมากเจ้าค่ะพระอาจารย์ทั้งสองท่านกราบขอบพระคุณสำหรับวันนี้ด้วยนะเจ้าค่ะนมัสการเจ้าค่ะ
สาธุเจริญพร
มัชฌิมาปฏิปทาในทางพระพุทธศาสนา หมายถึงทางสายกลาง คือการไม่ยึดถือสุดทางทั้งสองทาง ได้แก่ อัตถกิลมถานุโยค คือการประกอบตนเองให้ลำบากเกินไป และกามสุขัลลิกานุโยค คือการพัวพันในกามในความสบาย ทางสายกลางเป็นหลักคำสอนที่ปรากฏในพระธรรมเทศนากัณฑ์แรกของพระพุทธเจ้าที่ทรงแสดงแก่ปัญจวัคคีย์ คือธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร แนวคิดและความหมายของมัชฌิมาปฏิปทา คือข้อปฏิบัติที่เป็นกลางๆ เพื่อให้ถึงความดับทุกข์ด้วยปัญญา คือการดำเนินชีวิตที่ดีเพื่อกำหนดรู้ทุกข์และปัญหาแห่งทุกข์ พระพุทธองค์ได้ทรงกำหนดหลักทางสายกลางนี้ไว้อย่างชัดเจน คืออริยมรรคมีองค์8 เมื่อย่นย่อแล้วเรียกว่าไตรสิกขา ได้แก่ ศีล สมาธิ ปัญญา หลักมัชฌิมาปฏิปทาเป็นหลักคำสอนที่เป็นสัญลักษณ์เด่นอย่างหนึ่งของพระพุทธศาสนา เป็นหลักคำสอนที่มีคุณค่าในตัวเองอย่างลึกซึ้ง เป็นการประมวลคำสอนภาคปฏิบัติ คือระบบจริยธรรมทั้งหมดของพระพุทธศาสนา ที่เป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์ อันเป็นเป้าหมายของพุทธศาสนานั่นเอง
สนับสนุนโดยนครชัยแอร์ บริษัทรุ่งแสงแบตเตอรี่จำกัด
ในช่วงธรรมะชิวๆในวันนี้นะคะคำถามจากทางบ้านจะเป็นอะไรนั้นเราไปฟังกันเลยค่ะ
เจริญสุขท่านสาธุชนทั้งหลายคำถามที่ว่าตายแล้วไปไหน ก็ขอตอบสั้นๆง่ายๆว่า ร่างกายนั้น เขาก็จะนำไปที่วัดประกอบพิธี แล้วก็เผา อังคารก็เอาไปลอย ในทะเลบ้างในน้ำบ้างแล้วแต่ ส่วนจิตวิญญาณที่ออกจากร่างกายนั้น ก็จะไปถือภพภูมิใหม่ตามกิเลสที่ตัวเองถือเอาไว้ เพราะว่าความตายนั้น มันมีตายสองอย่าง ก็คือ ตายร่างกายแต่ว่าจิตใจ ของผู้คนที่ยังมีกิเลสอยู่ก็จะไปถือภพชาติใหม่เรียกว่ายังไม่ตาย ประการที่สองก็คือตายทั้งร่างกายตายทั้งจิตใจคือจิตใจนั้นไม่มีเชื้อ มันเหมือนกับเมล็ดมะม่วงที่แห้งเพราะเชื้อไม่ขึ้นประเภทที่หนึ่ง อีกประเภทหนึ่งก็คือว่าเมล็ดมะม่วงนั้นมีเชื้ออยู่ภายในเราเรียกกันว่าซีด คนที่ยังมีกิเลสอยู่ก็เหมือนกับมะม่วงที่ยังมี ซีดอยู่ภายในคือมีเชื้อ มี พันธุกรรมอยู่ภายในภพชาติที่ถือนั้นมีทั้งภพชาติที่เกิดในครรภ์เกิดในไข่เกิดในเถ้าไคลเกิดแบบโอปปาติกะ มีทั้งภพชาติที่เป็นมนุษย์เป็นสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายสัมภเวสีหรือภพชาติที่เป็นเทพยดา ผู้มีศักย์ใหญ่ สิงสถิตอยู่ตามต้นไม้บ้างตามบ้านเรือนบ้าง ตามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แม้แต่รักษาองค์พระศักดิ์สิทธิ์เช่นพระแก้ว พระพุทธชินราชพระพุทธโสธรอย่างนี้เป็นต้น ท่านบอกว่าบุญบารมีที่เราทำในชาตินี้ จะเป็นเสบียงชีวิตจิตใจของเราเนี่ยส่งไปถึงภพภูมิอื่น หากแม้นเราไม่มีบุญเสบียงบุญคนอื่น ก็จะทำบุญให้เราเพราะฉะนั้นจึงมีการบำเพ็ญกุศล ให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว7 วัน 50 วัน 100 วันอย่างนี้เป็นต้นขอเจริญพร เจริญสุขท่านสาธุชนทั้งหลายวันนี้จะพูดถึงเรื่องวุฒิภาวะ เวลาที่เราจะมองใครใช้ใคร ให้ทำงานแทนเราสิ่งแรกที่สุดที่เรามองก็คือวุฒิภาวะ ทัศนคติ ลักษณะทางความคิด วุฒิภาวะเหมาะสมกับงาน ที่จะส่งไปทำหรือไม่ที่มอบหมายให้ทำเนี่ยเขาสามารถทำได้หรือไม่ งานที่ สำคัญ แต่ใช้คนไม่สำคัญไปทำงานนั้นก็จะเสีย แสดงว่าวุฒิภาวะของคนทำงานก็ดีของคนใช้งานก็ดียังไม่ถึง ท่านทั้งหลายวุฒิภาวะนี้ ก็แปลว่าสภาวะที่บ่งบอกถึงความเจริญงานเจริญ คนเจริญ ทำไปแล้ว ถูกเวลาถูกกาลเทศะถูกบุคคล ถูกงาน อันนี้เจริญแน่นอน เพราะฉะนั้นวุฒิภาวะวุฒิตัวนี้ก็แปลว่าความเจริญนั่นแหละ ถ้าเราทำอะไรก็ตามผิดกาลเทศะผิดบุคคลผิดสถานที่ ต่อให้เราทำดีแค่ไหนก็ตาม วุฒิภาวะไม่ถึงความเจริญก็ไม่มี ฉะนั้นวุฒิภาวะจะต้องสร้างขึ้นมาโดยการฝึกฝนอบรม ของพ่อแม่ผู้ปกครองที่จะพึงบอกแก่ลูกแก่หลานของตัวเองหรือครูบาอาจารย์ที่จะต้องอบรมสั่งสอนศิษยานุศิษย์ของตัวเองให้มีวุฒิภาวะ ทางความคิดทางสังคม ทางบุคคลที่เกี่ยวข้อง และความเจริญก็จะเกิดขึ้นขอเจริญพร
ในช่วงคำถามประจำสัปดาห์ของเราในวันนี้นะคะ นั่นก็คือ พระพุทธเจ้าท่านทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ในที่ใด ถ้าคุณผู้ชมทราบคำตอบนะคะ สามารถส่งคำตอบกันเข้ามาได้เยอะๆนะคะ เพราะว่าทางเรามีของรางวัลเล็กๆน้อยๆจากท่านปิยะสพลมอบให้ค่ะ สรุปสาระสำคัญของช่วงสนทนาธรรมในวันนี้นะคะ นั่นก็คือพระอาจารย์ทั้งสองท่านเนี่ยได้กล่าวไว้ว่าการที่ได้ไปอยู่ที่พระพุทธภูมิ ท่านรู้สึกโชคดีมากที่สุดเลยค่ะ เพราะว่าท่านได้ค้นพบสัจธรรมหลายอย่างนะคะ แล้วก็ได้ธรรมะและได้ข้อคิดหลากหลายข้อคิดที่เรียกได้ว่าไม่สามารถหาที่ไหนได้เลยค่ะ และเป็นปัจจตังนะคะ ก็รู้แต่พอตัวและก็ได้สอนคุณผู้ชมในวันนี้มาหลากหลายอย่างด้วยค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราได้นะคะ ผ่านทาง Facebook มหัศจรรย์แห่งปัญญา หรือทาง YouTube วัดพระราม 9เป็นภาษาอังกฤษค่ะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วไข่มุกก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ